เห็นแต่เพิ่นลงคลิปอยู่พี่น้องเนาะอ่าอยู่คลินิกอะไรเนาะแต่ว่าเห็นทางบ่ต้าเอาลง
บ่ตา
อ่าก็เลยว่าอย่ามาผ่าตัดปีนี้ผ่าตัดผ่าหยังนะบ่
ฮะ
เขาเคยเห็นบ่ต้าว่าห้องผ่าตัดบ่ตัดแล้วบ่ที่ใด
อ๋อ เออเดี๋ยวบ่จิตน่ะบ่แม่นหยังดอก <laughs>
อ๋อ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel คือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ โดยครับผมพ่อก็ช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยก็ เดินทางเข้ามาที่ อ่า โรงหมอเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาเยี่ยมสาวมีนาคือว่าบ่าวจิตเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะได้ยินเพิ่นว่า อ่า เจ็บท้องเจ็บหยังแล้วเนาะก็เลยมานอนอยู่ห้องหมอว่าซั่นเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มานำกันสองคนกับบ่าวแสนเนาะพี่น้องเนาะมาเยี่ยมเพิ่น อ่า กระทั่งบ่าวแสนเพิ่นก็ถือว่าได้เข้าไปเยี่ยมยามทางไทยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวทางบ่าวเผยก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน เข้าไปถามเบิ่งอาการเพิ่นเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อวานนี่เห็นเพิ่นนอนอยู่คลินิกอยู่พี่น้องเนาะไปกวดอยู่แต่ว่ามื้อนี้ อ่าเห็นทางคลิปบ่ต้าเพิ่นว่า ผ่าตัดผ่าหยังนี่แหละพี่น้องด่วนเพิ่นว่าเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่น ได้ผ่าตัดบ่หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะก็ ต้องเข้าไปรุ่นไปชมกันอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันเลยเนาะ อ่ะนี่เด้พี่น้องเนาะ ก็อยู่ตึกใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยตึก บ่แม่นบริษัทสูงเนาะพี่น้องเนาะตึกต่ำ อ่า เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อ่า ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ถ่ายหรือบ่เนาะพี่น้อง ก็ นี่ก็เป็นบางหม้องนะพี่น้องเนาะบางหม้องเทื่อเพิ่น ก็บ่ให้ถ่ายนะพี่น้องเราก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่ก็ เข้าไปถามไถ่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอาการเพิ่นก็สิเป็นแนวใด เอ้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กันเด้อพี่น้องเนาะ ออกมาได้กินนี่พี่น้องเนาะกับ พ่อแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบัดนี้ทำเพื่อเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นลองเบิ่งเออนี่เด้อ ทางผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นอยู่เด้อเนาะ สบายดีเด้อทางแม่เพิ่นเนาะ สบายเด้อว่าจิต
อ่าสบายดีเด้อ
อ๋อ
นะ
นอนบ่
อ่าก็นั่งอยู่ที่นี่
อ๋อ นอน
เห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่เนาะอ๋อสบายดีเด้อเนาะ
นั่นแหละพี่น้อง
อ่าสาวมีนาเพิ่น
เพิ่นนั่งเมื่อย
นั่งเมื่อย
อ่าให้เพิ่นนอนอ่าพักผ่อนก่อน
เอ อนอนนอน พักผ่อนก่อนเนาะ เอ
เบิ่งอาการกันไปเนาะ
จักโมงจะมาเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้การสิฮอดพี้น่ะประมาณเก้าโมงอยู่คลินิกน่ะแปดโมง
เก้าโมง โอ้
ประมาณนั้นเพราะว่า
โดยโดย
มากวดอยู่ โรงหมอเพิ่นก็เพื่อเล่นหั้นเล่นนี่ก็ถือว่าเลิกเติบหนึ่ง
แม่นเนาะพี่น้องเออ
โดนเติบ
ก็เห็นแต่เพิ่นลงคลิปอยู่พี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าอยู่คลินิกนั่นแหละเนาะแต่ว่าเห็นทางบ่ต้าเอาลง
บ่ตา
อ่าก็เลยว่าอย่าว่าผ่าตัดปีนี้ผ่าตัดผ่าหยังแล้วบ่
ฮะ
เขาเคยเห็นบ่ต้าว่าห้องผ่าตัดบ่ตัดแล้วบ่ที่ใด
อ๋อ เออเดี๋ยวบ่จิตน่ะบ่แม่นหยังดอก
อ๋อ
<laughs> เออนั่นแหละก็คือกวดอยู่ทางอันน่ะคลินิกน่ะเพิ่นว่า ต้อง อ่าผ่าตัดโลด
โอ
เนาะอ่าแต่ว่าคือพอมานี่ก็
้
อ่ากวดอยู่ทางโรงหมอเพิ่นว่ายังบ่เห็นหั้นนะ
มันบ่เห็นเนาะ
อ่าแม่นอันนี้ก็เลย อ่าทางท่านหมอเพิ่นก็คิดอยู่อ่าลางเทื่อลางทีอาจจะบ่แม่นอ่าไส้ติ่ง
อ๋อ
อ่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีไปพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเนาะถ้าเป็นมานั้นก็ดีไป
อ่าบ่อยากให้เป็นอยู่เนาะแบบนั้นก็ได้
แม่น
แต่ว่า
อืม
ช่วงนี้เพิ่น อ่าอยากกินข้าว
อยากกินข้าวบ่
เอออยากกินข้าวอยากกินน้ำ
อ้าวบ่ได้กินบ่ซะเพิ่นคือนั่นอยู่เพิ่น
มีหลายอยู่ติ
นี่คือมีหลายอยู่เนาะ
นั่นแหละพี่น้องแต่ว่ายังอ่าบ่จิตไปถาม
โอ
อ่าไปถามทางอันน่ะแพทย์หมอเพิ่นอ่าเพิ่นยังอันน่ะ
้
อ่าบ่ให้กิน
เพิ่นยังโอ้เพิ่นยังมากินข้าวมากินน้ำอีก
น้ำก็บ่ให้กิน อดก่อน
อ้าว โอ้
ให้ท้องว่างก่อน
แบบว่า คืออดข้าวไปก่อนเนี่ยเพิ่นสิไปกวดอีกอะ กวดคืนอีก
แม่น
อื
อ่าหรือว่าจั่งใดก็ยังยังบ่รู้อีกเทื่อมีแต่ว่า
ม โดยโดย
เพิ่นบอกว่าช่วงนี้ให้อดก่อนเพิ่นว่าหั้นนะ
อดก่อนเนาะ
อดก่อน
อืม
อาจจะแบบว่าเรารอบ่เนาะอ่า
รอเนาะ
รอผลตรวจหรือว่าจั่ง้ใดอันนี้คือฟังเบิ่งอีกเทื่อพี่น้อง
โอ โดย <laughs>
ฟังฟังเบิ่งอีกเทื่อว่า
ฟังเบิ่งเทื่อเนาะ
แม่นอิหยัง
อืม
คือเรากวดอยู่เพิ่นว่าไส้ติ่งแต่ว่ามากวดที่นี่แล้วยังบ่รู้เทื่อยังบ่รู้รายละเอียดพี่น้อง
โดย อืมยังบ่รู้รายละเอียดเลยเนาะ
แต่ว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายอยู่เดะล่ะเนาะอ่าว่า
อ๋อ
อ่าเป็นจั่งใดว่าซั้นเนาะอ่า ไคแหน่แล้วบ่อ่าดีขึ้นแล้วบ่เนาะ ตอนนี้ก็ บ่ได้เจ็บพี่น้อง
บ่ได้เจ็บเนาะ
บ่เจ็บแต่ว่า
แต่ว่ายัง
เมื่อยนำแหน่
ยังเมื่อยอยู่ เพราะเราเจ็บท้องเลยเนาะ
โอ้ย
เจ็บได้จักมื้อเลยตอนทวิตๆน่ะ
โอ้ยคืนของมื้อวานนี่พี่น้อง
คืนของเมื่อวานนี้
แม่นแต่ว่าก็พาเพิ่นไป้กวด
โอ
เมื่อวานนี้ก็ ไปกวดตอนเช้าก็กวด
อืม
พอกวดแล้วก็กินยา
อ๋อกินยาตามเพิ่นวางให้นั้นเนาะ
กินยา
อืมแล้วยัง
ไปกวดอยู่บ่อนหนึ่งแล้วเพิ่นซักยาให้ ซักยาให้สองเข็มแล้วก็เมือเรือนแล้วก็กินยาห้าเม็ดแล้วก็นอนพักผ่อน
อืมๆๆ นอนพักผ่อน
แม่น อ่านอน
แต่
นอนพักผ่อนแล้วก็บัดนี้ทางอันน่ะบ่จิตเองปลุก
อืม
ปลุกเพิ่นอันน่ะขึ้นมากินข้าวแลงบัดนี้
กินข้าวแลง
กินข้าวแลงก็กินข้าวเหนียวโอ๊ยกินอันน่ะข้าวเจ้าพี่น้อง
ข้าวเจ้าเนาะ อื
แซ่บได้ละกิน
<laughs>
ค่ำไปบักหลายพี่น้องเอ้ย้
โอ เพิ่นกินนั่นบ่โอ
อ่า ก็เล้ยว่าสินอนน่ะมันนอนบ่ได้บัดเสียบโยเลย
อืมๆๆโอ้ก็เลย
อืมพากันมากลางคืนเลย
พากันมาพี่เลย
ขับรถขับรถบ่บ่ฮอดอันน่ะสี่สิบซับพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าก็ถือว่า
เพราะว่าเก็บมันแฮงแล้วเนาะขับรถไวเนี่ยมันย้อนเด้เนาะพี่น้องเอ้ยเออคืออันนี้เพิ่นใช้ได้จักถุงแล้วน่ะ
สองถุงนี้บ่
สองถุงนี้บ่
อืม
เออมีแต่เพิ่นนอนพักผ่อนซะก่อนเนาะเพราะว่า
มีแต่ว่า
ยาเพิ่นมาให้บ่นะ
รับยารับยามามาเบิ่งก่อนมันกินได้อยู่บ่ล่ะเนาะคนแค่ยาครับเนาะ
<laughs>
คนแค่ยาครับ
แค่ยามีแต่ซักเอาได้เนาะ
มีแต่ซักแล้วก็เป็นนั่นแหละเนาะ
พี่น้องก็ยังนอนอยู่เลยพี่น้องเนาะอ๋อมันจักแพงบ่จิตนี่บ่เรียกแท้
เยอะหลาย
โดย
มีแต่ว่ารอฟังเบิ่งอาการพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
ๆรอฟังการเนาะพี่น้องเนาะ
คือ
อืม
ตอนนี้ยังอันน่ะลุ้นเบิ่งอยู่เนาะว่าทางน้องเพิ่นนี่เป็นอิหยังกันแท้อ่ายังบ่ทันจักเทื่อพี่น้อง
แม่นๆ ต้องรอ ต้องรออาการน่ะถ้าเพิ่นตรวจดีกว่านี้ก่อน
แม่น
จั่งรู้เทื่อเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้
อ่าถ้าพี่น้องเอ้ย ถ้ามาลุ้นนำกัน
บ่าวต้าเพิ่นพามา
บ่ต้าบ่
อ่าสามคนที่ได้อ่าต่อไป้ก็ทางอ่าทางแม่
โอ แม่เพิ่นมา
แล้วพ่อเพิ่นมานำบัดนี้ก็เลยพากันเผาเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี้
อ่าน้องมีนาเพิ่นนอนซะก่อน
จะนอนหาได้ได้เป็น
อ่าให้แม่เพิ่นมานั่งอยู่นี่เนาะเพราะว่ามันเสียงดังรบกวนเพิ่นนอนเด้ให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อนเพราะว่าสิลมกันอยู่อ่าทางในก็ย้านทางสามีนาเพิ่นแบบอ่าเป็นเป็นแบบนอนบ่หลับอะนะพี่น้องเนาะ
แม่นพี่น้องอ่า
เพราะว่าเสียงดังเด้เออ
เนาะคุณบ่
แม่นแม่น
นี่เนาะอืมอ่าตอนนี้ก็ยังอ่าบ่ได้ก็เฒ่าเพิ่นอ่านอนทั้งนอนทั้งนั่งเลย
อ่า นอนทางนั่งเลยโอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ นอนทั้งนั่งเลยโอ้แค่เนาะก็ถ้าแม่ให้นอนอยู่บัดอันนี้บัดบ่อยากนอนนี่คันว่าได้นอนเนี่ยมันแบบ
แม่นแม่นแม่น
ลุกมันยากบัดนี้นะ
มันยากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าอันนี้ยามันว่าอดเอาก่อนว่า
เออต้องถ้ารอรุ่นอ่านำปานำกันเนาะพี่น้องว่าว่าผลกวดสิออกมาแบบใดอ่าคือทางบ่าวแสนเนาะ
เป็นจั่งใดบ่จิตอ่ายังยังยังเนาะ
อ่า ยังรออยู่
อ่าคือทางอ่าหมอเพิ่นยังให้อดข้าวอดน้ำอยู่
ให้อดข้าวได้บัดนี้ให้อดข้าวก่อน
อดข้าวอยู่แม่นอดข้าวอยู่
แต่ว่าทางน้องมีนาเพิ่นนี่อยากข้าวแล้ว
<coughs> ว่า
เพิ่นเพิ่นบ่ให้กินเนาะ
อ่าแต่ว่า ยังบ่ให้กินพี่น้อง
เพิ่นเอโกเมื่อคืนนี้น่ะ อ่า มันบ่พ้อ
โอ
บ่เห็นหยังหั้น้นะ
คือคือบ่ได้เป็นหยังเลย
ว่าว่าเจ็บท้องอยู่ อ่าว่า
ครับ
บ่เห็น
เจ็บท้องหั้นบ่เห็นหยัง
เวลาเราเราอ่าเอโกเบิ่งกวดเบิ่งแล้วบ่เห็นหยัง
แม่น
โอ
เพิ่นก็เลยว่ามันเจ็บญ้อนหยังหั้นน่ะ
้
ก็เลย
โดยโดย
คันสิซักยาก็บ่กล้าซักบัดนี้ เพราะว่าซักมาแต่คลินิกเดะ
แต่ตอน อันตอนที่เจ้าอยู่อันนะคลินิกหั้น
บัดนี้น่ะ เพิ่นให้
ได้กวดอยู่บ่
กวดเอโกคือกันเบิด
คือกัน
เออ
แต่เพิ่นว่าหยังบัดนี้
อยู่ทางอันน่ะคลินิกเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าเป็นอันน่ะไส้ติ่งอักเสบนั่นแหละ
ไส้ติ่งอักเสบ
แม่น บัดนี้เพิ่นใส่ยา
ข้างข้างครัวบ่
อ๋อ
อ่า ข้างขวา
พี่เนาะข้างขวา
อ่านี่เด้ข้างขวานี่
เออแล้วบัดนี้เพิ่นใช้ยาให้บัดนี้
ใส่ยาให้ ใส่ยาให้ก็เซาตั้งแต่อยู่คลินิกพู้นเดะล่ะ
อ่า โอ้เซาเจ็บแต่อยู่คลินิกพู้น
เออว่าเจ็บเจ็บบ่แฮงบัดบัดใส่ยาปุ๊บก็แม่นห้วยปั๊บโลด
เจ็บเออ แม่น
เซาเลยโอ้แล้วตอนตอนเจ้ามาพี่น่ะบ่ได้เจ็บบ่
บ่ได้เจ็บมาทางนี้
โอ
ฟังเบิ่งก็คันคือว่าเรากวดมันแบบปกติก็
้
อืม
คือว่าก็
แต่ว่าท่านท่านหมอเพิ่นว่า
บ่มีปัญหาเนาะ
เพิ่นเว้าอยู่เดะล่ะ มันแม่นบ่ไส้ติ่งหั้นนะคันว่าไส้ติ่งมันอยู่
แม่นแม่นเพิ่น ถ้าเพิ่นหมอเพิ่นรู้ดอก
แม่น เอ้าเดี๋ยว
อ่าเพิ่น
อ่า แป๊บหนึ่งเนาะ หารับโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
นั่นแหละ อ่าโต
เนาะ ถือว่า
เป็นง่วงบ่ว่าซั้น
อ่า
อืมกินซื้อไว้เด้อ
แก้ง่วงบ่
บ่ซื้อไว้แล้วบ่จิเขากินหมากม่วงมาบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่
จึงจังแก้ง่วงนอนเนาะ
แม่น
จังช่วงพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็
อ่าไปนอนเมื่อคืนเลยเนาะเฮาว่าจิตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ถือว่า
แม่น <coughs> เพราะว่า ยัง
สู้ๆได้บ่จิตเด้อเนาะ
โดยโดย
อ่า
เพราะว่ายัง ยัง ยังบ่รู้แน่ชัด เอาของพี่เนาะ
อ๋อ
เออ
ว่าแล้วก็ต้องบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่ามัน
ติดตามอาการเบิ่งเนาะ
ตอนนี้ยังยัง
แม่น
เด้อ
ติดตาม
อีกทางทางคลินิกเพิ่นบัด
รอผลกวดอีกบาดหนึ่ง บ่ถ้า
อ่าเพิ่นว่า กวดเห็นบัดแต่ทางนี้มากวดบ่เห็น
บ่แซก็เคยเจ็บนะ
เจ็บบ่
เคยเจ็บแบบ
เออ
แบบคือเพิ่นว่าไส้ติ่งอิหยังนี่แหละ
อืม
เนาะบัดบัดบัดเราไปซักหืดซักยาแล้วมันก็เซาก็เซาเป็นปกติเลยซี้นะบ่จิต
อันนี้ ทางหมอเพิ่น
อืม
<coughs> เพิ่นหมอใหญ่ดอกเพิ่นว่านะ
โดยโดย
คันเป็นไส้ติ่งนี่อยู่บ่ได้เพิ่นว่านะ
แม่น
บายก็บ่ได้
เพราะแม่น
โอ
มันเจ็บขึ้นเรื่อยๆ
เพราะว่ายาที่คลินิกเพิ่นใช้ระงับน่ะคือ
้
อ่า เพียงแต่สี่ชั่วโมง
โอ
อ่า แต่ว่ามัน มั้นกลายมาสี่ชั่วโมงแล้วหั้นนะ
มันกลายสี่โมงแล้วถ้าภาพเป็นแท้จริงแท้นี่
<laughs> มันสิเจ็บขึ้นอีก
เหลือจากสี่ชั่วโมงอะเจ็บขึ้นอีก
อ่า
อ่า
นั่นแหละกับอีกอย่างมื้อวานนี้ทางน้องมีนาเพิ่นไปกินข้าวหลายนำแหน่
โอ
มาก็เลยกวดบ่เห็นนำบ่หรือว่าจั่งใด
้
อันนี้บ่จักในการทางแพทย์เพิ่นเด้อพี่น้อง
โดยโดย อันนี้คือทางทางหมอเพิ่นจักจักโมงเพิ่นสิให้กวดอีกบัดคือว่าถ้าเบิดน้ำน้ำเกลือเพิ่นบ่
อ่าช่วยๆเพิ่นว่าช่วยๆจักหน่อย
ช่วยจักหน่อย
อ่า
ให้เราแบบ
อื
ช่วยๆจักหน่อย
ม
มัน
อยากกินข้าวแรงติ
แรงก่อนนะว่าแล้วก็เนาะ
อยากเข้าแรง
เออ
อ่ากวดแล้วเพิ่นสิพ้อเนาะ
โอ้
อืม
เอาพี่น้องเนาะ
แหละยัง ยัง ยังพังเบิ่งอยู่พี่น้อง
อ่าถ้าถ้าหาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยว่าผลตรวจสิออกมาแนวใด
ลองเบิ่งก็ แต่ว่าอาการ
อันนี้
อ่า
เจ็บแบบนี้น่ะถ้าว่าถ้าว่าในกรณีเราเราเซาแล้วเนาะซักยาเซาแล้วมันก็เซาเลย
แม่น
อือ อันนี้ก็
อาจสิบ่เจ็บอีกอะนะ
บ่เจ็บอีกอาการนั้น
ยัง ยังบ่สบายใจปานใดพี่น้องเอ้ย
อื
เพราะว่า
ม
คือกลางคืน เมื่อคืนน่ะเพิ่นเอิ้นทั้ง เอ่อ อ่า ญาติพี่น้องเนาะ
โอ
อ่า สองก้ำส้องฝ่าย อ่า แบบเฮ็ดจั่งใดเห็นดีนำบ่หั้นนะ
ไปเฮ็ดเพิ่นว่าถามว่าเห็นดีนำกันบ่เนาะ
อ่า ผ่าตัดได้หั้นนะ
เออ
คือทางบ่จิตเองบัดย้านแหน่หั้นนะถ้าผ่าตัดไปบัด
อ่า
สิจั่งใดคนบ่เคยเนาะพ่อพี่น้องความเป็น
ย้านเดะอา
ก็ในกรณี
จริงก็
อาตอนนี้
ผ่าตัดเพิ่นก็ถ้าถามญาติพี่น้องเราว่าเราพร้อมบ่นั่นนี่นะ
แม่นว่า พอใจบ่เนาะ
คำถามแบบนี้มันจั่งใดจั่งหนึ่ง
มันบ่
บ่
เด้บ่แสนฮะ
มัน
บ่
ฮะ
เพิ่นต้องถามเราอยู่แล้วบ่
ถามบ่จิตเด้
แม่น
อ่า
สิเพราะว่ามันมีความเสี่ยงน่ะเพิ่นต้องถามเราเป็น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 อ่าเป็นปกติ
คือ ถาม เพราะว่าข้อยก็
เพราะว่าเพิ่นสิถาม
คือกัน
คือกันบ่
อ่าทางภรรยาข้อยเด้ข้อยตั้งแต่ก็ลงแข่งพู้นน่ะ
จักเฮิงบ่สาว
ฮะ
เฮิงบ่สาว
โอ้เดือนปลายพู้นเด้เนาะ
ข้อยก็เคยผ่าตัดมาคือกัน
อ่า ทางบ่แสนก็เคยเบิดน่ะ
เราได้เซ็นคักแน่ได
เซ็นคักแน่เลย
เซ็นคักแน่ว่าเจ้าพร้อมน่ะถ้าคือว่าเกิดเกิดเกิดว่ามีอัน
อ่า มี บ่ง่ายๆก็มีข้อเสี่ยงเนาะ
เอ่อความความเสี่ยงน่ะคือว่าในกรณีหยังก็เพิ่น
ความเสี่ยง ถ้าพลาดน่ะบ่เป็นหยังคืนนี้ก็แล้วกันเลยเพราะเรายินยอมไปเด้
บ่หยังอ่า แต่ว่าก็เราเอ่อแต่ว่าก็มันมันเป็น
อืม
ต้องถามอยู่แล้วนะ
ต้องถาม
แล้วจั่งว่า
อ่ากฎระเบียบของเพิ่นเนาะ
เว้าแบบนี้มันก็คือคือแบบใดแบบหนึ่งนะพี่น้อง
หมู่ ข้อยก็เกิดอาการเดียวกับคือเจ้าคือ
เอ้า
อ
กัน
เนาะมันเป็นแบบคือ
า
อ่า
แบบเว้าขออนุญาตนำแบบคือเพิ่นคืออืมบ่รับผิดชอบแบบหนึ่งหั้นนะความ
บ่บ่
อืม
คิดหั้นนะ
บ่แม่น
บ่แม่นแนวนั้น
เออความคิดแต่กี้ในใจหั้นนะ
อ่าบ่แม่นซั้นว่าจิคือ
อ่า ข้อยก็
โย่
เพิ่นเพิ่นต้องถามเรา
อ่า
ต้องถามเนาะต้องถามผู้คนเนาะ
ไปนั่นอยู่แล้วแม่นๆๆ
ต้องถามผู้คน
อันนี้ก็ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นถามมื้อนี้น่ะตกใจหั้นนะก็เลยแบบโอ้
ถูกเบิด
เพราะว่าเราก็รู้ๆอยู่แล้วว่าเรื่องการผ่าตัดมันมีความ
เออ
อ่า
เสี่ยงเพิ่นก็ต้อง
เออ
เจ้า
ต้องมีญาติพี่น้องมามา
อา
อ่ามา
ยินยอมเนาะ
ยาวเนาะ
ยินยอม
อืม
สมมุติว่าเจ้าเจ้าบ่ยินยอมบัดคนเจ้าอะเจ้าก็จะให้อ่าคนมาเนาะ
เออ บ่ง่ายเราเราบ่ง่ายเราก็อยู่นำอยู่นำมือหมอนี่นะเนาะสุดแล้วแต่หมอยินยอมให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็คือเว้าแหละเราก็เพิ่งหมอแล้วนะ
นั่นแหละก็มีอันน่ะทางพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่าอ๋อคือใจเย็นแท้เนาะอันนี้ก็บ่จักนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า
อ๋อ ก็
เพิ่นฟังอาการเด้
มันอ่ามันเป็นการอ่าทำงานของเพิ่นบ่เราก็บ่
ฟังอาการ
แม่นๆ
จักเนาะ
แม่นๆๆ
มันเป็นการทำงานของเพิ่นก็เพิ่น
อืม
การทำงานของเพิ่น
ก็เบิ่งก่อนอยู่แล้วเนาะ
อืม
อ่าเพิ่นต้องเบิ่งอาการเราก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่าก็ไปตาม นั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่ว่า
เออ
รอฟังไปพี่น้องตอนนี้ยัง
โดยโดย
อ่าบ่รู้เทื่อเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นไส้ติ่งแท้หรือบ่แต่ว่าทางบ่ต้าได้เอาคลิปลงทางอันน่ะคลินิกว่าไส้ติ่งอ่าทางท่านหมอทางนั้นก็ว่าต้องไปห้องผ่าตัดด่วนหั้นนะแต่พอมาพี่บัด
อ่า พอมา
เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง
เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง
อืมเพิ่นเห็นทางน้องมีนา <coughs> เพิ่นเห็นทางน้องมีนาบ่ได้เจ็บเด้เพิ่นเลย
อ่า อ๋อเพิ่นก็ให้นอนพักผ่อนแล้วก็ให้ท้องว่างก่อน
แม่น
แล้วจะกวดอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าพามันมาบ่ให้
บ่ให้
อืม
บ่ให้บ่ให้เป็นไปนั้น
มันเป็น
แม่นน่ะพี่น้องเนาะภาวนาบ่ให้เป็นแบบนั้นเนาะก็
พี่น้องเนาะ เซาแล้วก็เซาไปเลยว่า
ให้ดีให้เซาไวๆเซาไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวจิตแล้วก็สาวมีนาเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เพราะว่า ข้อยก็เคยกวดอยู่
อ่า
หมอหมอก็เคยเว้าอยู่เดะว่าจิ
บ่ คือเจ้านะ
อ่า
ตอนตอนข้อยอยู่อั่นอยู่โรงงานผ้าตอนนั้นก็กวด
นะพี่น้องเนาะอยู่ตึกนี่เนาะ
ไปกวดเพิ่นก็
มาเนาะ
มันเศษ
เออ
มันก็เฮากินกินยาซักยามันก็เซาไปเลยนะว่าจิ
<coughs>
ว่ามันก็ฟังไว้คำว่ามันเซาก็ดีเฮาก็มัน
อืม
อืม
ก็บ่ได้มีความเสี่ยงในการผ่าตัดเนาะ
โดยโดย
ก็เมื่อกี้นี่คือเห็นทั้งเขาบ่ค้ำก็มาบ่
บ่คำสะอิน
คือมาอยู่เนาะเอออยู่พุ่นเนาะ
บ่คำกับสะอินมาเมื่อคืนนี้แหละเมื่อคือเก่าแบบว่าลูกเพิ่นให้
อ๋อเมื่อเก่า
เพิ่นมารอบเช้า
อ๋อ
มารอบเช้า
แบบชาวพ่อกับแม่เพิ่นอยู่ใช้เพิ่นมาอยู่บ่
อ่ามาแต่เฒ่าพ่อแม่นอนเฝ้าเรือน
อ๋อ เพราะว่ามีบ่มีไผอยู่เรือนเด้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีไผอยู่เรือน
บ่ทางบ่ถามไปถามว่าอยู่ไส
อืม
ทางพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านี่แม่เฒ่าก็มาพ่อเฒ่าก็มาแม่เฒ่าใหญ่พ่อเฒ่าใหญ่
คือสิแม่นเด้อ โอ้ บ่หลายคนอยู่เด้เนาะ
เอ่อทางทางทางฝ่ายหญิงก็ถือว่าหลาย
อ่า หลาย
ไปอยู่ไสก่อนว่าสิพูดอยู่ว่าพูดเพิ่น
พากันนั่งทางทางพี่น้องทางเราก็
ทางแม่ อ่า
สิมาคือกันพี่น้อง
ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็มาอยู่เด้เขาเข้าไปก็นี่เห็นอยู่ เพิ่นอยู่นำสามีนาอยู่เดี๋ยวนี้
ทางพี่น้องเราก็
เออ
เป็นจั่งใดมาถามอยู่อ่าคันยังบ่มานี่สิไปเยี่ยมเดะว่านะ
อ่า เพราะว่า สิ คุยกับบ่าวจิตอยู่หั้นว่าสามีนาเพิ่นอยากนอนหั้นนะเพราะว่าย้านให้ให้สามีนาเพิ่นนอนพักผ่อนก่อน
ก่อนก่อน
เพราะว่าเพิ่นเมื่อยมาแต่คืนนี้แล้วเนาะ อ่า
เพิ่นก็บ่ได้นอนเลยเนาะ
แม่นๆอ่า
เพิ่นดีนอนแน่แหละแล้วถ้ามันบ่จิตบางเทื่อ
อันนี้คือคือว่ามีทั้งแม่แล้วก็ทั้งพ่อเพิ่นเฮาเฮาญาติพี่น้องเฮามาแล้วก็
ครบเบิดเลย อืม
คือว่าจิตนี่ก็ อยากนอนนี่ก็ฮ้วยพักผ่อนนำนี่แหละเนาะเชิบจักตื่นเนาะ
โอ้ย ยังยังยังอันนี้บ่ฟ้าวหรอก <laughs> มันนอนบ่ได้มันนอนบ่หลับดอกคันเป็นแนวนี้เดะ
<laughs> ยังบ่ฟ้าวบ่อย่าว่าอย่าว่าเจ้าบ่ได้นอนเมื่อคืนเนาะ แม่นไปเดี๋ยวข่อยคือกันเพิ่นให้ข่อยไปพักตอนนี้หั่นน่ะข่อยก็บ่นอน
มันคิดนำแต่เดียวนะ เออ เออ
ข่อยไปติดตามอาการทางภรรยาข่อยได้อยู่หั่นแหละนั่งอยู่หั่นแหละ
เพราะว่า แม่น หนึ่งมาเพิ่นเพิ่นถามว่า
เออ ว่าง่ายก็
ผัวไปไสหั้นนะ
อยู่ให้เป็นกำลังใจเหมือนกันแหละ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือ ไผก็เคยกับกันพี่น้องอะเนาะอ่า
เพิ่นตื่นมาเห็นเรายังว่าไคหั้นนะ
เราเห็นแบบว่า ลูกเมียเนาะเป็นอาการที่เราก็โอ้พี่น้องเอ้ย อ่า
แม่นแหละพี่น้องเอ้ย
สิหลับสินอนก็บ่ได้คิดเฮากินมาเอ้อเมียนอนอยู่พุ่นสิมานอนอยู่ที่บ่บ่ได้เด้ <laughs> อ่า
เนาะ ปีใหม่ อ่าว่า สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
อ๋อ
คือว่าเนาะ อันนี้ก็มีแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะมันมัน
ว่า
มันมันมัน
เป็นไปแล้ว
เจ็บบ่เจ็บพี่น้องเนาะ
นั่นน่ะ
เรื่องเวลาเวลาพี่น้องเอ้ย
อ่ามันบ่มันบ่เกี่ยวกันได้พี่น้องอะเนาะบ่ว่าสิปีใหม่ปีเก่าก็ นี่มันเป็นได้ทุกเมื่อแต่ว่า แล้วแต่ พยาธิพะเยาเราแหละเนาะบ่เลือกไผพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นพี่น้องมี
อ่าเกิดกับ
ๆเอา
แต่ว่า
ผู้คนคือกัน
ให้ดีเซาไวๆ
อ่ามีแต่ว่าให้เพิ่น อ่าดีเซาไวๆแหละเนาะ
อืม แล้วเดี๋ยวทางบ่จิตเองสิเข้าไปหาทางอ่าทางแม่นาเพิ่นอีกเทื่อก่อน
โดยโดย โดยเนาะ
ย้านแบบว่าแพทย์หมอเพิ่นมาแบบ
อย่างเผื่อเพิ่นมา
อ่าเพิ่นให้แล่นงานหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
มาถามเรานั่นนี่เนาะ
แม่นทางสะพ่อเพิ่นก็แบบแบบเพิ่นบ่ค่อยแบบว่าเออจักทางแบบนี้ปานใดหั้นนะ
แม่นแม่น อืม โดยโดยอ่ะจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้าโอเค
ก็ถือว่า ทีมงานเราก็สิมาเยี่ยมยามนี่แหละพี่น้องเนาะให้กำลังใจ
ผมขอบใจทางบ่แสนบ่าวบุญเผยหลายหลายเด้อเนาะ
ทาง บ่าวจิตเนาะ โดย เห็นนำคลิปบ่าวต้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<coughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอเค
ถือว่ามานำกันมื้อนี้
อืม
เอ่ออ่ะเป็นกำลังใจให้บ่าวจิตเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ต้าก็จั่งใดก็มา โอเคพี่น้องเอ้ยอ่า
มักบ่
อ่า โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อทางวาทิตบ่แสนเนาะสู้ๆเด้อวาทิต
โดยสบายดีสบายดีพี่น้องโอเค
อ่าให้ทางสามีนาเพิ่นหายดีไวๆเนาะ
อ่าขอบขอบใจหลายๆ โดย
เซาไวๆนะพี่น้องเนาะ
โดยโดย
อ่าเมื่ออยู่บ้านเฮาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาขายน้ำปั่นได้เนาะ
ขายน้ำปั่น
อ่ามีผู้ขายน้ำปั่นอยู่
บ่ได้ก็ทั้งทุนทั้งกำไรบัดอันนี้ออกไปปึ๊บทั้งทุน้กำไรบ่พอ
โอ โดยเดี๋ยวอาจ้ะ
ว่าสิตั้งร้านนั่นเอาแล้วกันว่าบ่บ่พอตั้งแล้วบัดนี้ว่า
เอาเป็นหยังพี่น้องเนาะขอแต่ว่าเฮาดีเฮาเซา
แม่น
เมื่ออ่าเฮ็ดใหม่ทำใหม่ก็ได้บ่ยังบ่สายพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น นั่นแหละขอเพียงคนหายเนาะ
โดยขอเพียงแต่ว่าเฮาร่างกายเฮาสมบูรณ์หรือว่าหายดีเนาะ
แม่น
อ่าบ่มีโรคบ่มีภัยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้คือเก่า
แม่นพี่น้อง
อ่าเรื่องค้าขายนะโดยโดยหาจังใดก็
ไปซะสบายเนาะ
อ่าสู้ๆเด้อว่าจิเด้อสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีสบายดีเด้
ทีมงานของเฮาพี่น้องเอ้ย
อโอเคโอเค
บ่เอ้ยน้อยได้นี่น่ะ
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็สิได้อ่าขอตัวจบคลิปไปเด้อพี่น้องเนาะอ่าอยู่ที่อ่าห้องหมอกุ้มเนาะพี่น้องเนาะก็มาอ่าเบิ่งอาการสามีนาเพิ่นแหละพี่น้องเนาะตอนนี้ยังยังยังบ่ฮู้เทื่อพี่น้องเนาะว่าอ่าสิเป็นแนวหยังเนาะ
เรียบร้อยติ
ยังยังบ่ได้กวดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นให้อ่ารอก่อนเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าถ้าเรากินข้าวไปนี่ก็กวดยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากวดอยู่คลินิกเพิ่นว่าเป็นอ่าไส้ติ่งเนาะว่าสิได้อ่าผ่าตัดผ่าหยังได้แต่ว่ามามาทางนี้เพิ่นมันบ่เจ็บเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เจ็บแล้วก็ทางหมอเพิ่นว่าถ้าเป็นไส้ติ่งแท้นี่เจ็บนี่บ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นซักยาซักยาให้แล้วเพิ่นก็อ่าบ่เจ็บหรือว่าหายดีขึ้นก็รอฟังอาการก่อนอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะก็จะได้กวดอีกเทื่อก็สิฮู้นำกันเด้อพี่น้องเนาะโดยนะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยก็สิลาพี่น้องไปซะก่อนแล้วอ่าไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้อ่าจังไดก็ขอให้ทางบ่จิตและก็สามีนาเพิ่นเนาะผู้เพิ่นบ่สบายแล้วให้ดีให้เซาไวๆเด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้อ่าทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยอ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ